สวยๆเลยครับ คันนี้เช็คร้อยพร้อมใช้กับ คูโบต้า L5018DT ปรับโฉมใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นของเหลวใหม่ทั้งระบบ ราคาคุ้มๆเพียง 490,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ จัดส่งให้ฟรีครับ 300 กิโลเมตรแรก
ปะโถ ยางก็ไม่ต้อง4เส้น เก็บโฉมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดพร้อม 5018 SP แต่เป็นรถปี 60 ครับ ร่วมแล้วปานรถใหม่สภาพนางฟ้าซื้อใหม่890,000ครับซื้อมือสองเพียง 490,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับผมมีรถสวยๆนะครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่น L5018 ตัว DT นะครับรับจ้างก็ได้นะครับใช้งานกับของตัวเองก็ดีนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรถรุ่นนิยมใช้แล้วก็คือรถรุ่นขายดีนะครับที่คูโบต้านะครับได้ผลิตขึ้นมานะครับคันนี้นะครับอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นโฉม SP นะครับเป็นโฉม DT นะครับเป็นรถปี 60 แต่ทางร้านนะครับได้เอามาปรับสภาพเก็บงานใหม่นะครับจัดยางให้ใหม่4เส้นนะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มๆเลยกับสภาพนะครับที่ลูกค้าจะได้ไปใช้งานนะครับคันนี้นะครับราคาเพียง 490,000 บาทนะครับเราจัดส่งนะครับให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับรถตรงนี้นะครับ สวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสลักคันใบมีดสลักตัวทีนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ลูกหมากซ้ายขวาคันหน้านะครับเช็คใหม่เรียบร้อยนะครับคันนี้คือรถเช็คร้อยนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดใหม่นะครับตัวฝานี่เปลี่ยนใหม่นะครับหน้าปัดเรือนไม้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับนะครับเพราะว่าปีมันก็ถือว่าปีมันสูงนะครับแต่ว่าเรามาทำใหม่ทั้งหมดนะครับพวงมาลัยนะครับเบิกใหม่เบาะเบิกใหม่นะครับรางเครื่องมือนะครับจัดให้ใหม่นะครับสวยๆนะครับหัวคันเกียร์นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทุกจุดเลยนะครับคันโยกมือโยกนะครับตัวนี้นะครับรายละเอียดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดหลังคานะครับรถเหยียบไม่แตกนะครับเป็นหลังคาไฟเบอร์นะครับหนาๆทนๆนะครับ3มิลไปเลยนะครับพร้อมกับผานนะครับตรงรุ่นนะครับ 246F นะครับเป็นผาน6 by 24 นิ้วนะครับตรงรุ่นแน่นอนนะครับด้านท้ายนะครับคันนี้มีแขนลากพ่วงมาให้ด้วยนะครับแขนหลังเป็นแบบก้ามปูนะครับโซ่ข้างนะครับซ้ายขวานะครับแขนปรับตั้งข้างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตาไก่นะครับนอกในนะครับทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับราคานี้ถือว่าคุ้มๆนะครับใครได้ไปนะครับสนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับราคานี้นะครับผมยังรวมแถมท่อซิ่งให้ด้วยนะครับ1ใบนะครับเชิญชมนะครับรีวิวการทำงานครับ พวงมาลัยนะครับปลายนิ้วสัมผัส ปลายนิ้วสัมผัส ไมล์ชั่วโมงความร้อนนะครับ เกียร์น้ำมันขึ้นปกตินะครับ การ์ดหน้านะครับ ตัวนี้เบิกใหม่นะครับ การ์ดหน้ามูลค่า 5,500 บาทนะครับ เบิกใหม่ ตัวนี้นะครับ จุดไฮไลท์นะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับ กระจังหน้าพวกไฟหน้านะครับ เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ใหม่ๆนะครับ ชุดสายไฟนะครับ เบิกใหม่นะครับ พวกแคมหน้านะครับ ลูกปืนล้อนะครับ แน่นๆนะครับ ตรงปกแน่นอนครับ ไม่มีจกตานะครับ ซื้อรถกับเรานะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ แน่นอนครับซื้อรถกับเราไปนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับ หรือเกินจากนั้นนะครับ เราก็มีรถขนส่งนะครับ เป็นของตัวเอง ก็คิดค่าขนส่งไม่แพงนะครับ ถ้าเกินจากระยะนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้นะครับ ตรงปกนะครับ ไม่มีจกตานะครับ ประกันเครื่องยนต์ให้ 3 เดือนหลังการขาย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ทางร้านเราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ สนใจฝากเบอร์โทรไว้ครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ ติดต่อนัดได้โดยตรงนะครับ หรือติดต่อเจ๊ป๋อมก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ